การเก็บรวบรวมข้อมูล และการจำแนกข้อมูล
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
มารวบรวมข้อมูลกันเถอะ
เพลินเพลินคุณครูสั่งให้เราเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะ
คุณครูให้เรามาสำรวจจำนวนต้นไม้และดอกไม้ในฟาร์มจ้ะพลอยสำรวจจำนวนไม้ดอกไม้ผลไปถึงไหนแล้วจ๊ะ
คิดว่าน่าจะครบแล้วนะ
งั้นพลอยช่วยบอกข้อมูลให้เพลินฟังหน่อยนะเพลินจะจดบันทึกไว้นะจ๊ะ
ได้เลยได้เลย ในฟาร์มของเรามีทั้งไม้ดอกและไม้ผล ไม้ดอกมีจำนวนสิบสี่ต้น มีไม้ดอกสี่ชนิดคือกุหลาบสี่ต้น ชบาห้าต้น มะลิสามต้น และดาวเรืองสองต้น ส่วนไม้ผลมีทั้งหมดสิบห้าต้น มีไม้ผลสามชนิด คือมะม่วงห้าต้น มะพร้าวสามต้น แล้วก็ส้มเจ็ดต้นจ้า
เพลินบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วจ้า
จริงเหรอจริงเหรอ ลอยขอดูหน่อยสิเพลิน
ได้จ้า
โอ้โหเพลินจดข้อมูลแบบนี้อ่านง่ายจังเลยนะ
แบบที่เพลินเขียนเขาเรียกว่าการนำเสนอข้อมูลในลักษณะกึ่งตารางจ้ะทำให้เราอ่านข้อมูลได้สะดวกขึ้นไงล่ะ
เหมือนอย่างกีฬาที่เราชอบใช่ไหมเพลิน พลอยกับคุณป้าชอบว่ายน้ำ แม่ชอบวิ่ง พ่อชอบฟุตบอล คุณลุงชอบตะกร้อ ถ้าพลอยแบ่งเป็นกีฬาในน้ำกับกีฬาบนบก ก็จะได้เป็น กีฬาในน้ำคือว่ายน้ำ ส่วนกีฬาบนบกได้แก่ วิ่ง ฟุตบอล ตะกร้อ
ใช่แล้วจ้ะพลอย พลอยจำได้ไหมที่เพลินถามเพื่อนๆในห้องเราว่าใครชอบสีอะไรบ้าง เพลินก็นำข้อมูลเหล่านั้นมาจำแนกด้วย นี่ไงจ๊ะ
เก่งจังเลยเพลิน แต่เอ ทำไมไม่เห็นเหมือนอันที่เพลินทำให้พลอยดูเลยล่ะจ๊ะ
นี่เป็นการเก็บข้อมูลอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันจ้ะพลอย เขาเรียกว่าการนำเสนอข้อมูลในลักษณะตารางจ้ะ เพลินอยากรู้ว่าในห้องเราใครชอบสีอะไรมากที่สุด ระหว่าง แดง เขียว เหลือง น้ำเงิน จึงเก็บข้อมูลจากการสอบถามเพื่อนๆในห้องสิบคน จากนั้นนับจำนวนแล้วจัดทำข้อมูลให้สะดวกในการอ่านกว่าที่ทำให้พลอยดูจ้ะ
จากตารางของเพลิน พลอยตอบคำถามได้หลายอย่างเลย เพื่อนๆช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้ทีนะคะ สีที่มีคนชอบมากที่สุดมีกี่คน สีเหลืองมีคนชอบกี่คน สีที่มีคนชอบน้อยที่สุดมีคนชอบกี่คน
น้องพลอยและน้องเพลินกำลังสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมและจำแนกข้อมูลกันใช่ไหมครับ ซึ่งการเก็บรวบรวมข้อมูลอาจใช้วิธีการสังเกตหรือสอบถามและจดบันทึกไว้ก่อนที่เราจะเริ่มเก็บข้อมูล เราควรรู้ว่าต้องการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอะไร ประเด็นใดบ้าง หรือเราสนใจที่จะทราบเกี่ยวกับอะไรบ้าง เพื่อจะได้เก็บข้อมูลให้ได้ครบถ้วนตามต้องการ จะได้ไม่เสียเวลาไปกับการเก็บข้อมูลที่เราไม่ต้องการนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะลงมือเก็บข้อมูล ทั้งคู่ได้มีการกำหนดสิ่งที่ต้องการเก็บข้อมูลไว้แล้ว นั่นคือต้องการสำรวจจำนวนไม้ดอกและไม้ผลในสวนครับ
ข้อมูล คือข้อเท็จจริงของสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งได้จากการเก็บรวบรวม อาจเป็นไปได้ทางข้อความและตัวเลขค่ะ เช่น ชื่อชนิดของไม้ดอก และจำนวนของไม้ดอกแต่ละชนิดค่ะ
เพื่อนๆลองมาเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้กันดูดีกว่า
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
แบบฝึกหัด มาช่วยพลอยดูข้อมูลที่รวบรวมมาได้จากสวนของพ่อ แล้วตอบคำถามกันค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ การเก็บรวบรวมและจำแนกข้อมูลสนุกไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้พลอยกับเพลินกำลังจะออกไปเก็บรวบรวมข้อมูลกันอีกแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ